เกิดเหตุพระภูมิเจ้าที่ภายในศาลหลักเมืองขอนแก่นถูกขโมยหายไปนะคะเบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะเป็นคนเร่ร่อนค่ะที่ขโมยเอาไปขายเพราะว่าเห็นว่าทำมาจากทองเหลืองนะคะหรือว่าสายมูที่ต้องการนำไปประกอบพิธีตามความเชื่อของตนเองค่ะ พระชัยมงคลองค์ใหญ่ก็ถูกนำมาประดิษฐานไว้ในศาลพระภูมิเจ้าที่แทนองค์เดิมที่สูญหายไปด้านทิศตะวันตกภายในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะหลังเมื่อวานนี้นะคะมีผู้โพสต์ในสังคมออนไลน์พร้อมกับภาพถ่ายมีข้อความระบุว่าพระภูมิเจ้าที่ถูกขโมยค่ะก็ทำให้มีผู้มาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากและต้องการให้คนที่ขโมยไปนั้นนำกลับมาประดิษฐานเอาไว้ที่เดิมค่ะ นายสมพงษ์ภูลพุทธาผู้ดูแลศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นเปิดเผยว่าพระภูมิเจ้าที่ทำด้วยทองเหลืองนะคะทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยถูกขโมยไปหลายครั้งและทุกครั้งที่ผ่านมาก็ซื้อพระภูมิองค์ใหม่มาประดิษฐานแทนซึ่งครั้งนี้ก็ได้มีการติดกาวให้แน่นหนามากขึ้นเพื่อป้องกันคนเร่ร่อนหรือว่าคนที่มาลักขโมยไปเหมือนครั้งก่อนหน้านี้ค่ะ
อันนี้มันเป็นที่โล่งก็ไม่เป็นไรหรอกหายก็หายไป ก็ไม่ได้ว่าหรอก หายก็ซื้อมาใส่ใหม่ โอ้3-4 ครั้งแล้วครับหลายหลายครั้งแล้วนับไม่ถ้วนแล้ว ตั้งแต่ศาลเก่านู่นแต่ก่อนอยู่ตรงนู้น ก็หาย ซื้อมาใส่อยู่เรื่อย ผมมาอยู่นี่ตั้ง50 กว่าปีแล้ว ครับก็ไม่เชิงประจำแต่ว่าก็นานๆทีก็หายที เอามันเขาก็เอาไปขายมั้ง เพราะว่าทองเหลืองบางคนก็เงินได้อันนี้ซื้อมาก็500 กว่าบาท อันแบบทองเหลืองนี่แบบเป็นพลาสติกก็ถูกแต่ว่าพลาสติกก็เคยหาย
ขณะที่นายมนตรีสิงหปุณพัฒน์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นระบุว่าศาลหลักเมืองขอนแก่นมีคนมากราบไหว้ขอพรทั้งพระภูมิเจ้าที่องค์หลักเมืองเสามังกรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยรอบนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้มอบหมายให้นิติกรเทศบาลประสานงานร่วมกับผู้ดูแลศาลนั้นทำการจัดเก็บเอกสารหลักฐานต่างๆเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ก่อเหตุขโมย เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นคนเร่ร่อนค่ะเข้ามาขโมยองค์พระภูมิเจ้าที่ที่เป็นทองเหลืองไปขายหรือว่าอาจจะเป็นสายมูที่นำองค์พระภูมินั้นไปกระทำการต่างๆตามความเชื่อของตนเองค่ะ